ทางคอพแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวถ้ามีความเป็นไปได้อย่างไรก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าจะช่วยกระจายสินค้าได้ แต่ก็ถ้ายืนยันตรงนี้นะคะก็คาดว่า
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภ.มีเรื่องเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น น้ำนะครับได้ล้นคันคลองและก็พนังกั้นน้ำเข้าสู่คลองประปานะครับตั้งแต่คลองประตูระบายน้ำเชียงรากน้อยและไหลเข้าสู่คลองประปานะครับตลอดเส้นทางจนถึงโรงกรองน้ำประปาสามเสน จึงมีแถลงการเพิ่มเติมเพื่อเรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้โปรดทราบนะครับ แถลงการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยศปภ.เรื่องสถานการณ์น้ำไหลเข้าคลองประปาฉบับที่ 6จากสถานการณ์น้ำนะครับที่ล้นคันกั้นน้ำนะครับและไหลเข้าสู่คลองประปาตั้งแต่บริเวณประตูระบายน้ำเชียงรากน้อยและแนวคันกั้นน้ำประปานะครับทำให้เกิดความเสียหายจึงทำให้ปริมาณน้ำในคลองประปาสูงขึ้นกว่าปกตินะครับขณะนี้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภ.ได้ประสานกับการประปานครหลวงโดยนายเจริญพัสละ ผู้ว่าการประปานครหลวงได้แจ้งต่อศปภ.ว่า นะครับจะขอกำลังเสริมจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือนทพ.ได้เข้าไปกู้สถานการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นขณะนี้นะครับศปภ.ได้ประสานไปยังหน่วยงานทหารพัฒนานะครับเพื่อได้ส่งกำลังบำรุงนะครับกำลังเสริมและเครื่องมือหนักเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้ว นอกจากนี้การประปานครหลวงนะครับได้ขอแจ้งว่าทางสำนักงานได้ขอแจ้งนะครับให้สำนักงานระบายน้ำของกรุงเทพมหานครสูบน้ำระบายออกจากคลองประปาลงคลองสามเสนคลองบางเขนคลองบางซื่อ และจะทำการปิดช่องทางน้ำนะครับซึ่งเป็นทางลอดคลองรังสิตเพื่อลดระดับน้ำที่สูงขึ้นส่วนปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำนะครับการประปานครหลวงนั้นได้เตรียมปรับแต่งนะครับคุณภาพน้ำและเติมสารเคมีชนิดพิเศษนะครับเพื่อให้น้ำที่ผลิตน้ำได้มาตรฐานนะครับซึ่งการประปานครหลวงขอยืนยันว่าการให้บริการนะครับน้ำประปาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลจะไม่มีผลกระทบต่อการให้บริการกับพี่น้องประชาชน สำหรับสถานการณ์เฝ้าระวังน้ำนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกทมนั้นศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับจะรายงานสถานการณ์ให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะและขอให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ เรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับลงชื่อพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยศปภ.
เรียนพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมนะครับเรื่องสถานการณ์น้ำที่มีการไหลเข้าสู่คลองประปาเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทำให้พี่น้องประชาชนหลายท่านนั้นเกิดความวิตกกังวลวันนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการนะครับได้ประสานไปยังการประปานครหลวงเพื่อขอให้ท่านผู้ว่าการประปานครหลวงนั้นได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นและเรื่องของสถานการณ์น้ำในคลองประปาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าเจริญครับ
ครับในกรณีที่ มีน้ำจากคลองบางหลวงเชียงรากเข้าสู่คลองประปาเนื่องจากมีมวลน้ำจำนวนมากเข้ามาสู่คลองประปาเมื่อวานนี้นะครับ ทำให้ผนังกั้นน้ำหรือเขื่อนกั้นน้ำของคลองประปาได้ชำรุดไปประมาณ 20 เมตรและทำให้ น้ำในคลองประปาสูงกว่าปกตินั้นขณะนี้เหตุการณ์ได้คลี่คลายลงเมื่อประมาณ ตอนเช้าของวันนี้นะครับโดยการประปานครหลวงได้เร่งระบายน้ำที่เข้ามาในคลองประปาลงสู่คลองสำเสนและทำการ ประสานงานกับกรุงเทพมหานครในการสูบน้ำลงไประบายลงไปแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนั้นการประปานครหลวงได้ทำการควบคุมระดับน้ำในคลองประปาโดย การปิดช่องทางลอดของคลองประปาที่ผ่านคลองรังสิตรวมทั้งการเพิ่มการสูบการผลิตน้ำในโรงงานผลิตน้ำมหาบางเขนเพื่อทดแทนแล้วก็การลดลงโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ลงเพื่อควบคุมการจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชน อยากจะเรียนให้กับพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้สถานการณ์การที่น้ำในคลองประปาสูงขึ้นกว่าปกตินั้นได้ปรับลดลงแล้วและการประปานครหลวงยังยืนยันที่จะให้บริการ น้ำประปาโดยเฉพาะคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของมาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกครับ อยากจะเรียนให้กับทางฝ่ายควบคุมคุณภาพน้ำได้ให้มีความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในส่วนของการควบคุมคุณภาพน้ำประปาที่เกิดมีภาวะน้ำหลากเข้ามาในคลองประปาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะจงกดีอาสุเวชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายคุณภาพน้ำการประปานครหลวงนะคะคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ของการประปานครหลวงซึ่งดูแลเกี่ยวกับทั้งน้ำดิบและก็น้ำประปาของการประปานครหลวงเองนะคะขณะที่เกิดน้ำหลากนะคะเราก็เก็บตัวอย่างน้ำดิบนะคะมาทดสอบหาสารพิษโลหะหนัก ก็สารทั้งหลายแหล่นะคะ ขอยืนยันว่าน้ำดิบที่เราตรวจวิเคราะห์นี้นะคะยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของน้ำผิวดินประเภท 3 คือมีค่าโลหะหนักสารพิษไม่ว่าจะเป็นตะกั่วแคดเมียมก็ดีสังกะสีก็ดีทองแดงก็ดีทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งสาร พิษทางการเกษตรนะคะยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของน้ำผิวดินประเภทที่ 3 สามารถนำมาผลิตเป็นน้ำประปาได้แล้วก็น้ำประปาเองที่ผลิตแล้วนะคะกรรมวิธีในการผลิตเราใช้กรรมวิธีพิเศษเพิ่มขึ้นคือใช้ผงถ่านกำมันนะคะดูดซับทั้งสารพิษ โลหะหนักกลิ่นและสีเพราะฉะนั้นน้ำประปาที่ผลิตได้เนี่ยค่ะขอยืนยันค่ะว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับก็เป็นที่ยืนยันนะครับว่า เรื่องของน้ำประปานั้นไม่มีผลกระทบต่อการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลในพื้นที่ที่กรุงเทพในพื้นที่ที่การประปานครหลวงนั้นให้บริการแก่ประชาชนนะครับส่วนประเด็นเรื่องที่หลายคนเกรงว่านะครับน้ำที่ไหลเข้ามาในคลองประปานั้นจะมีสารปนเปื้อนนะครับจาก โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันในประเด็นว่าน้ำที่ไหลเข้ามานั้นนะครับไหลเข้ามาจากนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับและก็นิคมอุตสาหกรรมบางกะดีเพราะว่าเป็นเขตนิคมที่อยู่เหนือคลองประปานะครับทางนี้นะครับท่านผู้อำนวยการเรื่องคุณภาพน้ำของการประปานครหลวงก็ยืนยันกับทุกท่านแล้วนะครับว่าเรื่องน้ำดิบนะครับที่การประปานครหลวงจะนำมาใช้นะครับเป็นการผลิตน้ำประปานั้นนะครับมีคุณภาพน้ำดิบที่ได้มาตรฐานนะครับและเหมาะสำหรับการผลิตเป็นน้ำประปาเพื่อให้บริการแก่พี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันจากการประปานครหลวงครับ ครับขอขอบคุณมากนะครับ
ถุงพลาสติกชนิดใสพร้อมฝาปิดนะคะ เอาไปใช้ทำเสื้อชูชีพแล้วก็เรือแพด้วยนะคะ ใครสนใจบริจาคได้เลยนะคะ มีเลขบัญชีด้วยสสสปันน้ำใจช่วยเพื่อนน้ำท่วมนะคะ 007 011